ผมยังไม่ได้ทันเปิดกล้องครับท่านผู้ชมนะเจนกดมาแล้วครับผมโอ้โหสวยสวยสวย
เจิมแล้ว ปลาเล็กปลาน้อยก็โอเคครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่หัวเกาะนาคานะครับ
แม่ทุ่มไม่เสียงเลยครับผม
ผมบอกลงเลยแต่ลงเท่านั้นเลยผม
ด้วยยังไม่ตัดถึงที่ลงเร็วคิดแล้ว
เบรกเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชม นะครับขอต้อนรับเข้าช่อง M.C Fishing TV นะครับผมวันนี้ก็ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมคลิปเล็กๆนะครับมากับ
เชื้อ5 เม็ด
แต่เรือคนใหม่ครับน้องจิต
เชื้อ5 เม็ดนะพี่เชื้อโค้งด้วย
กำลังจะทำทัวร์นะครับผมถ้ายังไงแล้วก็เดี๋ยวแจ้งรายละเอียดไว้ข้างล่างครับตอนจบคลิปแล้วกัน ครับ อันนี้เป็นงานไมโครนะครับผมยังไม่ทันได้เปิดกล้องนะเจนก็กดมา1ตัวแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านทิศตะวันออกของเกาะนาคาใหญ่นะครับ ก็ฝากติดตามชมผลงานครับวันนี้ว่าจะได้สักกี่ตัวมากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกัน แก้มบาง แก้มบางครับแก้มบาง อุ๊บ
ไอ้สายไอ้ที่ตักปลาหล่นน้ำจ้ะ
<laughs>
ได้
ฮะ อยู่หาแก้มบางนะเจน ซาซิมินะเจนซาซิมิ
เดี๋ยวถ่ายให้แป๊บนึง
อะไรอะ
เอาถ่ายให้แป๊บนึง
ไม่ถ่ายอะไรอีกตัวเล็กๆอะถ่ายเลย
โอ้ยยอ
ตัวเล็กๆอย่าไปถ่าย
แรงใหญ่กว่าผมหลังเมื่อกี้ผมเป็นถ่ายเลย
ตัวเล็กๆอายเขา
ตอนนี้นะครับผมก็ โปรของเราโปรตุ้มเลยครับได้ลงไปแล้วหนึ่งไม้นะครับ
มาพี่เดี๋ยวมาใหญ่
ดูดิครับว่าเขาจะได้ปลาหรือไม่นะครับโอ้โหนะครับเรามาถ่ายสดเลยไม่มีตัดต่อนะครับนี่ลากยาวเลย รอชมนะครับเพื่อนๆต้องลากไปแน่เลยนะครับจะถึงพื้นแล้วครับโอ้โหดูท่าของเขานี่ครับนี่เป็น step ขั้นสูงนะครับเป็นการช่วยกันโยกปลายคันเบ็ดนะครับ ดูครับนะตุ้ม ใจบอกมียอดนะครับโอ้โห นี่เป็น step jig นะฮะ ของผู้ชายคนนี้ หล่อจริงๆ ปลายของเขาพลิ้วเหมือนสายน้ำ เหยื่อของเขาดีดดิ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
พอเหอะ ผมยอมแล้ว
<laughs> ตอนนี้เรากำลังรอปลาลากนะครับแต่ปลาไม่ลากเราเลยนะครับ อะไรกันเนี่ย เงียบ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 
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย ไม่โดนเลยครับผม ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
ได้แล้วหนึ่งที
ออกแล้ว
น่าจะดีขึ้นหน่อยกองหนักทางขวานะครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับ
งงแน่นอนครับ จะแก้มหนาแก้มบางดีครับ
มงเท้า
ขาวๆแล้วครับท่านผู้ชมขาวๆมาแล้ว ไม่ใช่นะครับ เป็นคูดครูดครับตัวใหญ่ โอ้โหปลาดีปลาดีปลาดี โอ้ไม่มีที่ตักด้วย ไอ้ยา
กดร้อยเลยกระมง เดี๋ยวขอแช่ก่อนครับกลัวมันไม่สดครับ
ครับผมเดี๋ยวพองเดี๋ยวพองครับเดี๋ยวพองครับ
เดี๋ยวพองครับเดี๋ยวพอง
ได้แล้วปลาแกงส้ม
น้องกิจจ๋า อยู่หรือเปล่า อย่ามัวแต่ขับเรือนะตกปลาได้นะ อย่ามัวแต่ขับเรือตกปลาได้นะไม่ว่า
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ถ้านับชนิดปลาผมชนะเอา <laughs> เอาดิ
นับจำนวนไว้น้องกิ๊ด
นับจำนวน
เอาจำนวนเดียว เอาลงสามคนนะครับ
เขาไม่นับกิโลกันเรือลำนี้
วันนี้เขามาครับขาดครับผม
เรียบร้อย
ใหญ่เกินสาย
ขาดหลุดๆครับผม
ขาด
โอ้ยเสียดายเสียดาย
ขาด ขาดเลย20 ปอนด์ไม่อยู่
เสียดายครับเสียดาย
20 ปอนด์ไม่อยู่ เนี่ยขาดกลางสายไม่ใช่ขาดโดนกัดนะ ระเบิดเลยเนี่ย เป็นใยเลย จัดไปพี2
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหม อย่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
ถึงใช่ไหม ไป
อย่าเงียบอย่าให้พี่เจมส์ดังคนเดียว
อยากได้จัดให้อยากได้จัดให้
ปลาหัวเจ้ามันพองหนองเออ ปลาหัวเจ้ามันพอง
จัดไปนะตุ้ม
ก็จะดูปลาน้ำเย็นดูลงกินลงกินดู
จัดไป
ตัวเดียวได้
แกดังคนเดียวเลย
ตัวเดียวก็ลุดเลยไม่เหมือนมันก๊อบเลย
มันต้องผูกหน้าพี่ผูกท้ายไม่ได้
เชือกอยู่หลัง
ลงมากินในน้ำ
นั่นเชือกอยู่หลัง
ไม่ใช่เราเชือกผูกหลังมันก็ไอ้นี่อย่างนี้
งัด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 
แก้วเขามาแล้วเนาะ
งัดขึ้นมา
ตกตรงนี้ตกได้เป็นวัน ไม่เต็มลำแต่ก็ต้มต้มต้มกินไว้
งัดงัดงัด งัดต้องงัดงัดต้องงัด
ตรงนี้มันได้อยู่แล้วแต่ว่าขี้เกียจมาตกกัน
ผมไม่ได้วันนั้นปู่ยาตายายเกือบไม่เนี่ย
โอเคครับ10 กรัมทูเอ็นจิกกิ้งรัว
ฟังคมๆเลย
ครับไม่โดนสักทีไม่ดีกันเลยเล่นหน่อยนี่นะ
หวานหวานหน่อยนะตุ้มหวานหวานหน่อย
หวานหวานหน่อย
ก็หวานหวานหน่อย
เดี๋ยวมันจะขาดกลางสาย
เขาบอกแล้วว่าต้องให้เวียนหากองเอาเองฮ่าฮ่าฮ่าพูดทันขาดคำ
โอ้พูดตัวเล็กกว่าเจนบอกว่า
เป็นไงครับ
โอ้ทั้งวันครับทั้งวัน
ผลงาน
สายระเบิดไปหนึ่งสายนะครับผม
อ๋อครับ อ๋อ
ตัวเอ็น
ป๊าบสวย
จิกกิ้งรัวครับผม
โอ้สุดยอดครับสุดยอด
โอเค นี่น่าจะมุ่งแล้วท่านนี่
จัดไปนะตุ้ม
เปิดเบรกเลยนะ เปิดเบรกหวานๆหน่อยนะ
หวานหวานหน่อยหวานหวานหน่อย
หวานๆหน่อยนะครับนะ
หวานหวานหน่อย
เล่นหยาบๆสายระเบิด
โฉมไหมโฉมไหม
เล่นหยาบๆสายระเบิดไปทิ้งนะครับเล่นหวานๆหน่อยนะครับนะ กินมาประมาณ2 เมตร ซับมาได้ต้องทำหลบต้องหลบ
อ้าวเฮ้ยเคปลาตอด หรือว่าผ่าสายพันธุ์นะตุ้มวะ
อะไรปลาตอด
ปลาตอดเป็นผมอีก
เนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
สายพันธุ์
ไม่รู้แต่มาแล้วมง
รู้เลยสายพันธุ์ สายพันธุ์ มงหรือโฉม
หรือโฉม
กระมงก็กระมงขาว
ใกล้ๆก่อน ใกล้ๆหน่อย
กระมงขาวกระมงขาว
ไม่ผ่านพี่
ตัวนิดเดียว
อ้าวแสดงว่า อ้าวเบาแล้วยัดเข้ขาดแล้ว
กล้าตัก ทีตะกล้าตักทีพี่เจ
นี่ว่าฟันของอาเจนมาเนี่ย
พันอ๋อ
ด้วยเลยด้วยเลย
โอ้
เอาเลย
ยโอ้ย โอ้โหครับ โอเคขี้เกียจถ่ายแล้วครับ
อะไรนะโดนรอบลำเป็นยังไงนะ
นี่ถ่ายวิดีโอไง
คนถ่ายไม่โดนคนถ่ายไม่โดน
โดนได้ยังไงอ่ะถ่ายอยู่เนี่ย
ก็นั่นไงก็มันกินของพี่ละหมาผมไงเมื่อกี้ แล้วพี่ไม่ตวัดมาด่า
สายพี่ 0.8 นะครับ
ช็อกลีด20ครับ ต้องเล่นหน่อยต้องเล่นหน่อย
เราเก็ตผมสามารถ
หวานหวานก่อนนะตุ้มแล้วดิ
เราผมจัดการมากหลายชิ้นเลย
อ่ะ
จัดการมากหลายชิ้นเลย
สายหวานสายหวานสายหวาน
สายหวานสายหวานปิดไม่ได้เดี๋ยวกลัวขาด
คิด ถ่ายครับ
ครับ
มึงเอามือถือไปถ่ายเองนะครับ
ขอโทษครับ
กูตื้อจนเบื่อแล้ววะ
เออเอางัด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 
ไม่ต้อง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 
เดี๋ยวจะถึงแล้วนี่ จะถึงแล้วนี่
แหมแซวนิดแซวหน่อยโอ้ยทำน้อยจงน้อยใจ
จะถึงแล้วนี่ แหม
โอ้
โฉมจ้า
โอ้ยแก้มบางสวยงาม
โฉม พูดถึงโฉมวันนี้โฉมก็มา
เดี๋ยวภาพนิ่งเราเคยถ่ายเราตกก็ได้เจนขึ้นมาก่อนนั่นก่อนเลย
เปียก เฮ้ย เปียก นั่นไงนั่นไง โอ้ยไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายแล้วครั้งนี้
ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยครับพี่น้องครับ
ถ้ายังนะ ถ้ายัง
ใต้อยู่ได้เจนตกไปเลย ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
แกขึ้นไปทางขวา กองอยู่ทางขวาเหรอ
ตอนนี้เลยกองมาแล้ว
แกขึ้นไปนะ
เลยกองมาแล้วเลยกองมาแล้ว
โฉมจ้า
ครับท่านผู้ชม ตัวเอ็นชิคกิ้งรัวครับ40 กรัมทรงสปีดนะครับ โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย
จะโดนเรื่อยๆ
ถึงเวลาของเขาแล้วครับผม
ใช่ใช่
กดตึ๊ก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  ขาวๆมาแล้วขาวๆมาแล้ว
ตัวเจนหมายค่ำ
หมอมันต้องมีตัว
อ๋ออันนี้ไม่พอไงพี่มันยังสดใช่ไหม
มันอยู่ มันชูที่
เออโอ้
มันสดมันสด นั่นมาแล้ว
มาแล้วครับขแมวครับขแมว ปลากระแมวกระแมววิว
เยี่ยมครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ
มาแล้ว
มาแล้วครับกระมง
มันต้องมาตอนค่ำ กระมงนอนรังไหม
ออกแล้วปลาเวียนกองใจเย็นๆ
ติดหินแล้วนี่ไม่น่าถ่ายหน้าเจนเลย
โอ้ขอโทษครับ
ไม่น่าถ่ายหน้าเจนเลยติดหินขาดอีกแล้ว
ขอโทษครับ
ตัวที่สายระเบิดอยู่ไหนวะ
นั่นจะดี
ตัวขนาดนี้ไม่ใช่แล้ว ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะมืดแล้วนะครับ น้ำดีลมดี อากาศกำลังดี ปลาก็เพียวมีตัวครับผม
ยังอยู่กองไหม
อยู่ กองใหญ่เลยลากผมลากยาวตั้งแต่หัวนู่นเลย
นั่นไงเสียงตึ๊ดๆแล้ว
เรือเล็กๆ10 เมตร
ตบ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 
ถึงดอกไม้แล้ว
โอ้ทำไมไม่เอาวะตบเมื่อกี้อันนี้ต้องไปตั้งเจอกองหลายเจนวะกันนั้นได้คนเดียว
เอ้ยตั้งชื่อกองนาจีนวะ ได้คนเดียวนี่วะ
โอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ พอถึงที่พี่แกจัดทันทีครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นปลานะคาดว่าจะเป็นกระมงนะครับผมไซส์ไหนก็ตามลุ้นกันผม
คือโฉมเนี่ย
ว่าจะเอาโฉมด้วย
เออ เล่นยังไงโฉม ทำไมติดข้างวะเนี่ย
<laughs> ไม่เอานะก็ไม่นับกันติดก้างอ่ะ
มาแล้วครับขาวๆแล้วก็มง ใสสวยใสสวย
โอ้ใส่
อุ๊บเจนค่ะ
ก็เจนเช้าเย็นนี่หว่า
เจนค่ะ โอเค ตัวที่สองหมายนี้นะครับผม
ผมอีกเส้นหนึ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนเย็นครับผมตอนนี้ก็ ทั้งวันแล้วครับตกมาได้ทั้งวันตั้งแต่ประมาณ9 โมงนะครับตอนนี้ก็5 โมงกว่านะครับผม ก็สมควรแก่เวลานะครับผมทริปนี้เป็นทริป ตรวจเช็คหมายนะครับพอดีได้หมายกองปะการังเทียมมาแล้วก็กำลังเช็คหมายว่ามีเชื้อมีตัวหรือเปล่านะครับผมก็ได้มานิดหน่อยครับผมไม่เน้นปลาครับเน้นเช็ค ตำแหน่งกองนะครับผม ก็ขอบคุณครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมเดี๋ยวให้ดูปลานิดหนึ่งครับผม ครับก็ได้กี่ตัวนะกระมง4 ตัว กระมง4 ตัวปลาอื่นนิดหน่อยครับผมก็พอได้แบ่งกันกินครับผมก็ เรือลำนี้จะทำทัวร์นะครับผมรายละเอียดต่างๆเดี๋ยวจะติดต่อ น้องจิตนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วกันครับผมใต้คลิป ขอบคุณอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม อาเจนโอเค see you
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเจอกันทริปหน้าโอเคสวัสดีครับ